สิ่งนี้เด็กผีต้องปฏิบัติเทนฮากคุมแมนยู
ซูซูกิ Super Surprise Deal ออกรถยนต์ซูซูกิเลือกรับข้อเสนอสุดเร้าใจก่อน 30 เมษายนนี้ ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ หรือ www.suzuki.co.th.
เรามาปรับความเข้าใจกันก่อนเรามาจูนสมองก่อนเราจะได้ไปในทิศทางเดียวกันเราจะได้เข้าใจตรงกันครับในเวลาที่เอริค เทนฮากเนี่ยได้มาเริ่มคุมทีมนัดแรกในช่วง pre-season ยันนะฮะสัญญาของเขา3ฤดูกาลแล้วก็ option เสริมอีก1ฤดูกาลเนี่ยเรามาเข้าใจกันตรงกันก่อนว่าสิ่งที่เด็กผีเนี่ยต้องปฏิบัติคืออะไรครับ นะฮะอันนี้แบบสาระนะบางคนจะบอกว่าอาจารย์เอามาขิงอะไรเปล่าไม่ได้ขิง แต่เนี้ยผมตั้งใจทำเพื่อเด็กผีโดยเฉพาะเลยนะครับผมนะ ฉะนั้น ฟังดีๆนะครับฝากแชร์ด้วยนะคนละทีนะคนละดอกนะครับคนละกดคนละทีครับเพราะมันสำคัญมากนะเรื่องนี้มันเป็นสิ่งผิดพลาดของแฟนบอลของเราทุกๆคนนะครับมาอย่างยาวนานและทั้ง 7-8 ฤดูกาลเนี่ยผมบอกเลยแฟนบอลเนี่ยส่วนหนึ่งด้วยส่วนสำคัญเลยด้วยซ้ำที่มันทำให้เป็นอย่างนี้ นะครับส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็บอร์ดบริหารที่แม่งบริหารล้มเหลวนะพวกคุณเกลเซอร์บอร์ดบริหารนะครับที่ซื้อตัวซื้ออะไรเลอะเทอะเปื้อนเอาแต่สตาร์นะ ไม่ได้ตรงตาม นักเตะที่ ผู้จัดการทีมเขาอยากได้เลยแต่ละคนมาเลยทำให้ล้มเหลวอยู่ทุกวันนี้ฉะนั้นผมพูดในส่วนของแฟนบอลก่อนแล้วกันนะสิ่งที่เด็กผีต้องปฏิบัติมีอะไร ปากนะ ดูการหน้าเนี่ยอย่าไปคิดนะครับ ผมบอกให้ตรงนี้ก่อนน้องเรียกผมว่าท่านขุน275โดมว่าผมนะ ถ้าใครพูดคำคำนี้เนี่ย ผมจะไล่ให้ไปนั่งตบปากตัวเองเนี่ย 300-400 ทีเลยนะ2ลูกผมไม่ให้2นะผมให้3ฤดูกาลเลย3ฤดูกาลแรกของเอริค เทนฮากเนี่ยใครอย่าเที่ยวไปพูดนะครับว่าแมนยูจะลุ้นแชมป์ลีกอ่ะอย่าเที่ยวไปพูดนะผมตบปากเลยนะ เพราะมันไม่ใช่อยู่แล้วครับ เข้าใจป่ะ มันไม่ใช่อยู่แล้ว เพราะอะไรครับจารย์เฮ้ยจารย์เอริค เทนฮากมาคุมเลยนะเฮ้ยจารย์เราได้เทนฮากมาคุมเราต้องลุ้นแชมป์เลยไหมจารย์ นี่คือฟุตบอลของจริงครับไม่ใช่เกม นี่คือฟุตบอลของจริง เข้าใจไหมครับฉะนั้น การที่เอริค เทนฮากมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหมายความว่าอะไร หมายความว่าเขามาด้วยวิธีการของเขา แผนของเขาสไตล์การเล่นของเขานักเตะชุดนี้ไม่เคยเล่นเลย ในรูปแบบการเล่นของเขาสไตล์ของเขาคือคล้ายๆเป๊ป กวาร์ดิโอลาคือเป็นบอล possession นะครับ support play นะครับซึ่งเป็นบอลเน้นการครอบครองบอลซึ่งนักเตะชุดนี้ถ้าถามว่าใครที่เคยสัมผัสบ้างอ่ะวิธีการเล่นแบบนี้ อาจจะมีคนที่แบบเฉียดแฉลบเคยเล่นบ้างครับนั่นคือใคร เจสซี่ลินการ์ดกับมาคัสแรชฟอร์ดตอนยุคหลุยส์ฟานกาลตอนที่ดันขึ้นชุดใหญ่อาจจะพอมีคนเคยเล่นบ้าง2คน แต่นอกนั้นเนี่ยไม่เคยเล่นวิธีการนี้เลยครับ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่านักเตะชุดนี้เอริค เทน ฮากเนี่ยต้องจับปูใส่กระด้งหมดเลยครับ นับหนึ่งใหม่นะครับ เพราะวิธีการที่โอเร่ ฟอร์มทีมมาคือวิธีการเล่นแบบหนึ่งคือ Quick Transition Fast Attack อีกแบบหนึ่งนะครับของราฟลังนิกเป็น Gegenpressing หรือจะเป็น Counter Pressing นะซึ่งก็เป็นอีกแบบหนึ่งของเทนฮากก็อีกแบบหนึ่งฉะนั้นนักเตะเรียนรู้ใหม่หมดครับ เรียนรู้ใหม่หมดเลยฮะ มันเป็นไปไม่ได้ครับผมพูดให้ตรงนี้เลยว่าเป็นไปไม่ได้ที่แมนยูจะลุ้นแชมป์เลยฤดูกาลหน้า หรือ2ฤดูกาลหรือ3ฤดูกาลด้วยซ้ำที่จะลุ้นแชมป์ มันยังไม่ใช่ครับ ผมบอกให้ตรงนี้เลยครับ ผมพูดให้ตรงนี้เลย ยังไม่ใช่ เข้าใจไหมครับ คุณต้องให้เวลาเอริค เทน ฮากทำทีมคุณต้องสิ่งที่เด็กผีต้องปฏิบัติเนี่ยคือรู้จักรอให้เป็นครับ อดทนรอให้เป็น อย่าชิงสุกก่อนหาม บทเรียนมีแล้ว นะมอยผมไม่นับนะมอยจะนับก็ได้เพราะแม่งแค่6 เดือนเองก็ไปรีบปลดเขานะแต่ก็เข้าใจเพราะความคาดหวังแม่งสูงปี๊ดมากตอนนั้นนะเพราะว่าต่อจากป๋าอันนี้แม่งซวยจริงเดวิดมอยนะครับจานหลุย ได้ถ้วยแท้ๆไปเสือกปลดเขาซะงั้นนะครับผมแทนที่ฤดูกาลที่3เขาจะได้ทำต่อแล้ว ทีมมันจะได้ดีขึ้นไปอีกฟอร์มทีมกันมานานแล้ว มูรินโญ่ก็ปลดอีก โอเล่เริ่มจะดีแล้วมึงก็เสือกปลดเขาอีก นะครับผม อ่ะน้องรัชพลส่ง20บวกมาผมนะ ฉะนั้นเนี่ยเราเริ่มใหม่กี่รอบแล้วครับ
เราต้องรอให้เป็นครับ ให้เวลากับเทนฮากสร้างทีม
ถูก มันไม่ได้เกี่ยวว่าต้องเป็นโค้ชโปรไฟล์ไม่โปรไฟล์ไม่เกี่ยวครับผมพูดตรงนี้เราเคยมีทั้งโค้ชมีโปรไฟล์แบบดีมากๆกับมีโปรไฟล์แบบ อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับอ่ะเราเคยมีคนที่มีโปรไฟล์อาจจะไม่ได้แบบ หรูหราอลังการอย่างมอยอย่างโอเล่เอาเราเคยมีแล้ว กูซื้อมีโปรไฟล์เรามีมูรินโญ่เลยนะ เรามีหลุยส์ฟันเกาเลยนะ เข้าใจไหมครับฉะนั้นไอ้เรื่องโปรไฟล์บารมีนี่แม่งไม่ได้เกี่ยวส้นตีนเลยผมพูดให้เลยไม่เกี่ยวครับ มันเกี่ยวกับว่าเราเนี่ย ให้เวลาผู้จัดการทีมมากพอหรือเปล่า ในการทำทีมในการสร้างทีมเราไม่เคยให้เวลาเขามากพอกันเลยครับ พอแพ้หน่อยเสมอหน่อยมึงไล่แล้วมึงด่าแล้วมึงบอกเขาของปลอมแล้วมึงบอกเขาทองลอกแล้ว เข้าใจไหมฮะ มึงบอกเขามือไม่ถึงแล้ว มันไม่ใช่ไงนะครับผมนะฉะนั้นใจเย็นๆครับเด็กผีทุกคน ถ้าเราอยากจะได้เหมือนที่ลิเวอร์พูลเขาได้ในตอนนี้เนี่ย ช่วยรอให้เหมือนเขาครับ ช่วยรอให้เหมือนเขา กว่าลิเวอร์พูลระบบมันจะแข็งแกร่งขนาดนี้กว่าผู้เล่นเขาจะเต็มสูบขนาดนี้ กี่ฤดูกาลครับ กี่ฤดูกาลฮะ 3-4 ฤดูกาลนู่นครับ เข้าใจไหมฮะ ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับที่เอ้ยเทนฮากมาปุ๊บกูจะแชมป์เลยนี่ไม่ใช่เกมครับนี่คือฟุตบอลของจริง ขณะเจนคอปมาคุมลิเวอร์พูลเขายังประกาศเลยครับเขาจะพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่4ที่5 3ฤดูกาลแรกเขาคิดเลยว่าไม่ได้แชมป์อยู่แล้วครับ คุณอย่าลืมนะครับ ผู้จัดการทีมเข้ามาด้วยวิธีการเล่นของเขามันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยมันคือการล้างไพ่ มันคือการ set zero เลย นะครับเขาต้องฝึกสอนนักเตะชุดนี้ให้เล่นในวิธีการของเขาซึ่งมันต้องใช้เวลาครับนักเตะในการที่ต้องเรียนรู้กับระบบใหม่ๆที่เทนฮากจะมาติดตั้งให้ เหมือนกันกับลิเวอร์พูลฮะก่อนหน้านี้เคยเล่น pressing เหรอไม่เคยพอเจนคอปมานักเตะชุดนี้ต้องเรียนรู้ในการเล่น pressing ในการเล่น gegen เข้าใจปะเหมือนกันครับฉันได้ฉันนั้นแมนยูจะเล่นแบบ ball possession support play แบบของเทนฮากคุณต้องให้เวลาเขาเหมือนกัน เข้าใจไหมครับ นะไม่ใช่สะดุดหน่อยอะไรหน่อยมึงด่าเขาแล้วมึงล่อเขาแล้ว แล้วเมื่อไหร่มึงจะมีเมื่อไหร่มึงจะประสบความสำเร็จที่มึงวน loop โค้ชอยู่อย่างเงี้ย มึงพายเรืออยู่ในแอ่งแม่งอยู่อย่างเงี้ย
กรีนวูดมีโอกาสกลับมาไหมครับ
อะไรนะ อ้าวกินวูดเหรอครับอันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีนะน้องเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับว่าหายใกล้เป็นไงผมก็ลุ้นให้กลับมาเหมือนกันนะกินวูดนะครับผมฉะนั้นอยากให้เด็กผีทุกคนใจเย็นๆ ช่วยเย็นให้เหมือนเขาครับ เย็นให้พอแล้วเดี๋ยวจะได้แบบเขา เชื่อผมเถอะเราได้แน่ครับ เราได้ทรงบอลที่ดีแน่ผมพูดแค่นี้แต่ให้เวลาในการติดตั้งก่อน นะครับไม่ใช่เอะอะสะดุดนิดนึงไล่แล้วนะครับผมมันไม่ใช่ครับเรามีบทเรียนมาหลายคนแล้วครับผู้จัดการทีมเรามีบทเรียนแล้ว นะครับเรามีบทเรียนกี่ครั้งแล้วมันเยอะมากแล้วนะ เข้าใจปะ ผิดครั้งหนึ่งเนี่ยโอเคใช่เราเข้าใจอ่ะผิดครั้งที่สองกูก็ยังพอนี่ผิดครั้งที่สามกูว่าไม่ใช่ละผิดครั้งที่สี่อีกนี่มึงไม่ต้องพูดแล้วนะว่าหมายถึงอะไร นะครับผมนะเราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนะครับเรียนรู้จากสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผ่านมาจากโค้ชแต่ละคนของเรานะครับ นะฉะนั้นเอริค เทน ฮาก ไม่ใช่เพียงแค่ว่า เขาจะต้องปูระบบให้เด็กชุดนี้เล่นนะครับในวิธีการของเขา เขาจะต้องคัดอีกว่านักเตะของทีมชุดนี้มีใครเล่นในแผนเขาได้บ้าง ในตอนฝึกซ้อมเนี่ยนะครับใครเล่นตามแท็กติกเขาได้บ้าง เขาเก็บ ใครเล่นไม่ได้บ้างเขาปล่อย พอปล่อยเสร็จปุ๊บเขาก็ต้องหาตัวที่ใช่ ในแผนเขามาเติม เข้าใจไหมครับซึ่งมันต้องใช้เวลาเหมือนกันกี่ตลาด 3-4 ตลาดไปอย่างน้อยครับในการเสริมผู้เล่นที่มันตรงแผนเขาเลย ไม่ใช่ในอดีตที่แบบ ผู้จัดการทีมร้องขอนักเตะ ตามสเปคมึงไปซื้อนักเตะสตาร์ขายเสื้อการตลาดมา ทีมมันก็พังสิฮะ เข้าใจไหมครับ ฉะนั้นต่อจากนี้ผมเชื่อว่าเกลเซอร์เองหรือบอร์ดบริหารเองมีบทเรียนมากพอแล้วผมว่าเขาจะไม่ลงมายุ่งแล้ว
ผมว่ารังนิกทำแบบนี้ถูกต้องแล้วครับ ต้องละทิ้งใหม่ให้หมดยกเว้นคนมีใจที่จะสู้ต่อเพื่อแมนยู
ถูกต้องครับน้องอภิตินะฮะตามที่ราฟรังนิกสัมภาษณ์นะครับว่าเขาจะต้องเสริมผู้เล่นเนี่ยโอ้โหเขาจะอาจจะต้องปล่อย ผู้เล่นเนี่ย เยอะเลยนะครับแล้วก็ต้องเสริมผู้เล่นเยอะเลย 3-4 ตลาดเป็นอย่างน้อย อาจจะถึงเป็น10อ่ะ คือต้องการนักเตะที่แม่งใช่กับระบบเลยจริงๆอ่ะ เหมือนที่ครอปทำแม่งเลือกอย่างตัวที่มันใช่แผนเขาอ่ะมาอย่างเดียวตัวที่ไม่ใช่กูไม่เอา นะครับตัวที่ไม่อยู่ในแผนกูปล่อยระบายออกระบายออกเหมือนเป๊ปที่มาคุมซิตี้เหมือนกันมาปีแรกนี่โละแม่งทั้งแผงเลยกองหลังอ่ะ เพราะแผงเขาหลังกองหลังเนี่ยต้องใช้เท้าเก่งครับเขาต้องเป็นบอลที่บิวอัพเกมจากแดนหลังขึ้นมาอ่ะพ่อน้องไฟส่ง75ดวงมาผมนะเขาโละหมด เขาโละเลย ใครเล่นได้เก็บใครไม่ได้ปล่อยดูเป๊ปเนี่ยแม่งจิ้มเลยปึ้ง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  คอปก็จิ้มปึ้งปึ้งปึ้งเหมือนกันตัวไหนไม่ใช่ปล่อยตัวไหนใช่เอาเข้า มีแค่นั้น ไม่มีการแบบว่าเอ้ยตัวนี้สตาร์ขายเสื้อการตลาดดีจิ้มมาแต่แม่งไม่อยู่ในแผนการเล่นทีมของผู้จัดการทีมเขามึงเอามาทำไม สุดท้ายมึงอาจจะมีรายได้จากสปอนเซอร์จริงแต่ทีมมึงพังอ่ะ เข้าใจไหมครับ ทีมมึงพัง นะครับผมฉะนั้น ต่อจากนี้การที่เราได้ราฟรังนิกเนี่ย มาเป็นที่ปรึกษาเนี่ยอันนี้คืองานหลักเขานะครับเพราะผมเนี่ยพูดย้ำเสมอว่าผมไม่ได้ไปคาดหวังอยู่แล้วว่า ภายใน6เดือนเนี่ยราฟรังนิกจะเสกแชมป์ให้เราได้มันเป็นไปได้ยากครับเวลามันน้อยมากเลยครับ มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับเขาก็ได้ประคับประคองได้เท่าที่ทำได้แต่งานหลักของเขาเนี่ยคือเขาเนี่ยมี connection เยอะมากครับนะ ในการที่จะเฟ้นหาเตะฝีเท้าดีที่จะมาป้อนสู่ทีมเราเนี่ยตรงเนี้ยคืองานหลักของราฟรังนิกครับ ฉะนั้นเราจะได้นักเตะที่ราคาไม่ได้แพงเกินจริงหรือ ดีแค่ไลท์ผมยกตัวอย่าง นะครับราคา150ล้านผมกล้าพูดตรงนี้นะเทนฮากมาคุมเนี่ยและมีราฟรังนิกเป็นที่ปรึกษาอย่างเงี้ย ไม่มีทางซื้อครับต่อให้ดีแค่ไลท์แม่ง100ล้านด้วยก็ไม่ซื้อหรอก ต่อให้80ล้านเนี่ยผมว่าก็ไม่ซื้อ เพราะผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่า ราฟรังนิกเนี่ยจะหานักเตะที่ฝีเท้าดีเท่าดีแค่ไลท์แต่ราคาถูกกว่าเยอะมาให้ครับไม่ต้องเป็นอังกฤษก็ได้ น้องยามีนส่ง100ดวงมาผมนะอันนี้คือสิ่งที่ อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้จากราฟรังนิกตรงนี้ครับในการเป็นที่ปรึกษาฉะนั้นการที่สโมสรแต่งตั้งราฟรังนิกเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาเนี่ย เพื่อตรงนี้เลยครับช่วย support นะครับจอห์นเมเทอร์ช่วย support ผู้จัดการทีมอย่างเอริค เทนฮากในการซื้อตัวผู้เล่นในการหาผู้เล่นที่เหมาะกับแผนของผู้จัดการทีมจริงๆมาเข้าทีมครับ ไม่ใช่เอานักเตะตลาดแล้วฉะนั้นผมเชื่อว่าการที่แต่งตั้งแบบนี้สโมสรจะไม่มายุ่งแล้วแหละนะครับนะพวกบอร์ดบริหารพวกเกลเซอร์จะไม่มาล้วงลูกไม่มาอะไรแล้วนะครับฉะนั้นเราก็จะได้นักเตะที่ บางทีเราอาจจะไม่รู้จักก็ได้นะเว้ยแต่แม่งเก่งอ่ะ แต่แม่งเก่งอ่ะแต่เขารู้ว่าจะไปหาที่ไหนอ่ะ นั่นแหละแล้วเสริมมาให้เราให้ทีมเรา นะครับฉะนั้นสิ่งที่เด็กผีต้องปฏิบัตินะครับ ผมพูดตรงนี้นะ รอให้เป็นครับ รู้จักรอนะครับผมนะรู้จักรอนะครับอย่าไปแบบว่า เฮ้ย บอลสะดุดนิดหน่อยแล้วมึงไปไล่เขาไม่เอาครับผมบอกให้ตรงนี้นะ2ฤดูกาลแรกไม่ได้แชมป์ แน่ๆครับไม่ได้แน่นอนฤดูกาลที่3อันนี้ขึ้นอยู่กับว่านักเตะของเราเนี่ยปรับตัวระบบเทนฮากได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าได้มากแบบ 80-90% อาจจะพอมีลุ้นก็ได้แต่ผมขอตีไปเลยครับ3ฤดูกาลแรก อย่าเพิ่งไปหวังว่าเราจะได้แชมป์มันยังไม่ได้หรอกครับผมพูดให้ตรงนี้เลย คุณจะได้ไม่ต้องไปคิด แล้วเธอ ว่าแบบเฮ้ย เทนฮากเป็นนักเวทมนต์เป็นผู้วิเศษมาเสกแชมป์ให้เลยปีแรกไม่ได้อยู่แล้วครับ ไม่ได้อยู่แล้ว ผมบอกเลยองค์ประกอบทีมเราชุดนี้เราไม่รู้เลยว่า ทีมนักเตะในชุดนี้ใครแม่งเล่นระบบเทนฮากได้เรายังไม่รู้เลยครับตัวเทนฮากเองก็ไม่รู้ฮะจนกว่าเทนฮากจะมาคุมทีมแล้วฝึกซ้อมนักเตะชุดนี้ เข้าใจไหมครับ และยังต้องเสริมอีกกี่คนก็ยังไม่รู้ฉะนั้นมันเป็นไปไม่ได้ครับที่จะลุ้นแชมป์ในฤดูกาลแรกมันไม่ได้อยู่แล้วครับอันนี้ผมบอกให้เลย นะครับผม นะ ไอ้นะ อ่ะมีคนป่วนแชทอ่ะได้ฮะเดี๋ยวพี่แบนให้แป๊บนึงโอเคครับอ่ะปิวไปนะครับผม
เหมือนเฮียโด้ไงจารย์ป๋าเอาเด็กที่ทำให้ทีมเราปวดหัวที่ไหนไม่รู้มาแล้วมาปั้น จนกลายเป็นยอดนักเตะจนถึงตอนนี้
ถูกต้องครับน้องนุกฮะเหมือนกับโรนคริสเตียโนโรนัลโดที่เราไปเจอเพชรเม็ดงามอ่ะนะตอนที่เราไปอุ่นเครื่องกับลิสบอนน่ะแล้วไปเจอโรนัลโดน่ะแหละมันจะเจอแนวๆอย่างนั้นนะครับเราจะได้แบบแนวๆอย่างนั้นที่แบบ หาได้เก่งเหมือนกันไม่ต้องอยู่ในอังกฤษก็ได้ และราคาไม่แพงถูกกว่าเยอะ มึงจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์อ่ะคุณลองนึกภาพดูนะเราซื้อดีแค่ไลท์เนี่ย150 ล้านเนี่ย ได้แค่ตัวเดียว แต่กลับกันเนี่ยรับรังนิกอาจจะหาตัวรับที่เก่งเหมือนดีแค่ไลท์เลยแต่อาจจะราคาแค่ 40-50 ล้านคุณเหลือเงินตั้ง100 ล้านด้วยคุณไปเสริมตัวอื่นได้อีกอ่ะ2ตัวเป็นอย่างน้อยอ่ะ ถ้าคุณเสริมได้150 ล้านคุณได้3ตัวเจ๋งๆนะ กลับกันคุณได้แค่เจ๋งๆแค่ตัวเดียว เข้าใจปะ ฉะนั้นผมเชื่อว่าตรงเนี้ยราฟลังนิกไม่เอาแน่ๆครับผมพูดได้ตรงนี้เลยไม่เอาอยู่แล้วนะครับดีแค่ไลท์ราคามันแพงเวอร์ไปครับต่อให้ราคา80ด้วยนะผมว่า80เนี่ยถ้าเป็นยุคโอเล่แล้วไม่มีราฟลังนิกมาผมว่าโอเล่อาจจะเอากัดฟันเอานะ80นะแต่ถ้าราฟลังนิกผมว่าเขาค่อนข้างที่จะเคี่ยว นะเขาค่อนข้างที่จะรู้ว่านักเตะคนไหนแม่งมูลค่าเท่าไหร่แล้วก็ ถ้านักเตะแบบนี้ราคาเท่านี้กูอาจจะหานักเตะที่ดีเท่านี้เลยแต่หาได้ถูกกว่า เข้าใจปะ นะครับผม ฉะนั้นนะครับสิ่งที่เด็กผีนะครับนะต้องปฏิบัตินะครับนะตอนที่เทนฮากมาคุมแมนยูคือรู้จักรอครับ แค่นั้นเลยรู้จักรอ รอให้เป็นครับอย่าเพิ่งไล่มั่วๆซั่วๆนะครับและอย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรผิดๆนะครับย้ำให้ตรงนี้อย่าเพิ่งไปคาดหวังอะไรในผิดๆเลยใน3ปีแรกเนี่ยอย่าไปคาดหวังว่าเราจะได้แชมป์ มันไม่ได้อยู่แล้ว ปี3เนี่ยอาจจะพอมีลุ้นได้ก็ได้อันนี้ต้องรอดูพัฒนาการอีกทีแต่2ปีแรกเนี่ยไม่ได้แน่นอนอยู่แล้วครับผมบอกให้เลยมันไม่ได้อยู่แล้วเต็มที่แค่ลุ้น top 4ผมพูดแค่นี้เลยเต็มที่ลุ้น top 4ก่อน เราถอยมาตั้งหลักก่อนครับเด็กผีทุกคนเราถอยไปตั้งหลักก่อนเราลุ้น top 4ก่อน ลุ้น top 4ก่อนครับ ปีแรกในการสร้างทีมเทนฮากลุ้น top 4ก่อนปี2ก็ลุ้น top 4ก่อนครับ ถ้าเกิดมันจะได้แชมป์บอลถ้วยอะไรก็ถือว่าเป็นโบนัสละกันแต่ว่าแชมป์ลีกเนี่ยยังไม่ได้หรอก ผมพูดให้เลยครับมันไม่ได้อยู่แล้ว นะครับผม นะฉะนั้นนะถ้าเราจะลุ้นแชมป์เต็มตัวเนี่ย มันปีฤดูกาลที่เท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมบอกให้นะอันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายกันว่าเดี๋ยวผมจะการันตีให้ว่าเราจะลุ้นแชมป์เต็มตัวเนี่ยฤดูกาลไหน นะครับผมนะฉะนั้นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับ เด็กผีนะครับจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะให้เทนฮากมาคุมทีมเนี่ย ช่วยคาดหวังเนี่ยให้มันถูกต้องและรู้จักรอให้มันถูกเวลานะครับไม่ใช่ไป รีบชิงสุกก่อนห่ามนะไม่ใช่ไปด่าไปไล่เขานะครับในยามที่ผลงานมันอาจจะสะดุด คุณรับสภาพไว้ได้เลยครับผมพูดตรงนี้นะครับว่าทีมเนี่ยมันมีขึ้นมีลงแน่นอนครับในช่วงการสร้างทีมมันแกว่งอยู่แล้วครับบางนัดเราจะเล่นดีมากบางนัดเราอาจจะตื้อๆบางนัดเราอาจจะฟอร์มไม่ดีมันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ครับมันจะทรงๆอยู่ครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงครับ นะแค่นั้นเองครับแต่ระบบบอลเชื่อผมเถอะมันชัดเจน อันนี้คือสิ่งที่ผมการันตีว่าทรงบอลเทนฮากชัดเจนนะครับแต่นักเตะจะปรับตัวและเล่นในวิธีการเทนฮากได้ 100% เนี่ย2ฤดูกาลแรกยังไม่ใช่อยู่แล้ว มันยังไม่ 100% แน่ๆฤดูกาลที่3นี่อาจจะ 70-80 ฤดูกาลที่4เนี่ยผมว่าอาจจะ 100% นะครับฉะนั้น3ฤดูกาลเนี่ยคุณยังไม่ต้องคิดเลยไม่ต้องไปคาดหวังว่าทีมจะได้แชมป์ลุ้น top 4ไปก่อนแล้วถ้าเราอยากจะลุ้นแชมป์อะไรก็คิดไปว่าไปลุ้นบอลถ้วยเอา แค่นั้นไปลุ้นบอลถ้วยเอาครับ ส่วนฤดูกาลนี้นะครับถามว่าเอ้ยจารย์แล้วเราจบอันดับที่ไหนดีอะถ้าอย่างเงี้ยถ้าเราอยากจะสร้างทีม ผมเชื่อผมนะ ถ้าเราอยากจะสร้างทีมจริงๆถ้าเรามองในระยะยาวนะ มองในระยะยาวและคิดเพื่อทีมจริงอ่ะ ผมให้จบที่8เลยนะ อันนี้ให้จบที่8เลยครับ ผมไม่เขาเรียกอะไรฮะผมไม่สนนะผมไม่ได้สนว่าเฮ้ยเรา จะต้องเตะยูโรป้าหรือเตะคอนเฟอเรนซ์เนี่ยผมว่ามันอย่าเพิ่งไปเตะเลยในเมื่อทีมเรายังไม่พร้อมอะฮะ จะไปเตะเพื่ออะไรอะ เข้าใจปะ เข้าใจปะทีมเรายังไม่พร้อมมันอยู่ที่กลางสร้างฉะนั้นเนี่ย ไอแมตช์กลางสัปดาห์ที่ต้องไปเตะยุโรปยังไม่ต้องก็ได้ครับอยู่เฉยๆก่อน อยู่กับตัวเองก่อนนะครับอยู่ตัวเองปรับปรุงตัวเองก่อนนะครับปรับปรุงทีมตัวเองก่อนนะครับสร้างทีมเซตทีมให้ดีก่อน นะเดี๋ยวค่อยไปก็ได้ไปในช่วงที่เราพร้อมตอนนี้เรายังไม่พร้อมหรอกเชื่อผมเถอะยังไม่พร้อมเลยไม่พร้อมมากๆด้วยผมบอกเลยไม่ควรไปนะครับนะถ้าไม่ได้ไปแชมเปี้ยนลีกก็ไม่ต้องไปหรอกครับยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์นะครับผม
ส่วนตัวผมว่าแรชฟอร์ดมีสิทธิ์โดนขาย เพราะว่าเอาเรื่องนอกสนามเยอะเกินจนฟอร์มการเล่นตัวเองเน่าครับจารย์
ผมว่าพี่ว่านี่ไม่เกี่ยวไอ้นอกสนามพี่ว่าไม่ได้เกี่ยวนะครับ แล้ว
กลัวเทนฮากจะอยู่ไม่ถึง 3-4 ปีอะสิจารย์บอดเป็นงี้ด้วย
พี่ว่าถึง เพราะเขามีบทเรียนแล้วพี่ว่าถึงครับพี่ว่าถึงแน่ๆนะครับถ้าเทนฮากทำอยู่ใน 1-4 ไอ้เงี้ยเทนฮากใน3ปีแรกถ้าอยู่ใน 1-4 เนี่ยยังไงก็ไม่โดนปลดครับ ถึงแม้ว่าจะไม่มีแชมป์เลยผมว่าก็ไม่พี่ว่าก็ไม่โดนปลด เพราะเขาเรียนรู้จากโค้ชที่ผ่านมาแล้วผมว่าจะเริ่มฉลาดขึ้นนะครับนะ เรามีบทเรียนแล้วอ่ะง่ายๆเรามีบทเรียนแล้วอ่ะมันผิดซ้ำซากหลายรอบแล้วสโมสรเราอ่ะนะครับฉะนั้นถ้าเราอยู่ใน1ใน4ใน3ฤดูกาลแรกยังไงก็ไม่โดนปลดครับฤดูกาลที่4อันนี้ค่อยว่ากันนะครับแต่3ฤดูกาลแรกไม่โดนปลดแน่นอนนะครับผมนะ อ่ะส่วนดีกรีนะฮะลืมบอกไปนะครับว่าดีกรีของเอริค เทนฮากเนี่ยนะครับได้แชมป์กับ ฮอลแลนด์เนี่ยนะครับนะได้แชมป์เอเรดิวิซีนะครับนะก็เป็นแชมป์ลีกดัตช์นะครับ2สมัยนะครับแชมป์ดัตช์คัพอีก2สมัยแล้วก็แชมป์ดัตช์ซูเปอร์คัพอีก1สมัยครับคือแชมป์บอลถ้วย3สมัยครับแล้วก็ได้แชมป์ลีกเนี่ย2สมัยแล้วก็กำลังยื่นแชมป์อยู่ในฤดูกาลนี้แล้วก็คุมทีมทั้งหมด210 นัดนะครับชนะไปถึง156 นัดครับถือว่าสถิติดีมากนะสำหรับเอริค เทนฮากในการคุมอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมนะอันนี้คือสถิติอาแจ็คก่อนที่เราจะ เขาจะมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอันนี้คือสิ่งที่ดีนะครับในการที่เราได้เห็นว่าทรงบอล ของ เอริค เทนฮากเนี่ยเป็นบอลเกมรุกเป็นบอลที่ control เกมนะครับถือว่า ระบบแบบผมเชื่อว่าระบบเขาดีอยู่แล้ว นะครับแต่เราให้เวลาเขาติดตั้งหน่อยนะครับมันไม่ใช่ว่ามาปุ๊บแล้วจะดีปั๊บเลยฮะมันไม่ใช่ครับ เพราะว่านักเตะชุดนี้ต้องอยู่ในการฝึกซ้อมของเขานะครับก่อนอ่ะกลับมาถึงเรื่องของอันนี้ก่อนบอลยุโรปที่ผมบอกว่า บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย แต่ไปยูโรป้าอาจารย์เราเอาเด็กเล่นได้นี่เราให้เด็กลงไปเล่นไปหาประสบการณ์อะไรนู่นนี่นั่นนะครับเมื่อวานผมคุยกับน้องชายผมอีกคนนึงนั่นคือเกมเองนะเด็กลิเวอร์พูลนะครับนะเห็นตรงกันครับตรงที่ ถึงแม้ว่าเกมจะเป็นเด็กลิเวอร์พูลนะแต่เขาเข้าใจเหมือนกันกับผมว่า จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะไปคิดปั้นเด็กหรือว่าอะไรเนี่ยเอาทีมชุดใหญ่ให้ดีก่อน เอาชุดใหญ่ให้มันดีก่อนเด็กอย่าเพิ่งไปคิดเลยฮะตอนนี้เอาพุ่งตรง นะครับ ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องการปั้นเด็กครับในเมื่อชุดใหญ่คุณยังไม่แข็งเลย เข้าใจปะ ชุดใหญ่คุณยังไม่แข็งคุณยังไม่นิ่งเลยระบบ เอาชุดใหญ่ให้ดีก่อนเอาชุดใหญ่ให้แข็งแกร่งก่อนเอาให้นิ่งก่อนระบบอ่ะแล้วคุณค่อยไปคิดถึงเรื่องดาวรุ่งที่ไปปั้นบอลถ้วยเล็กๆอะไรคุณค่อยไปคิด นะครับฉะนั้นสิ่งที่ผมบอกว่าอะไรสิ่งที่ผมบอกว่าการที่เราไม่ต้องไปเล่นบอลยุโรปมันช่วยอะไรครับมันช่วยให้ นักเตะทีมชุดนี้ปรับตัวกับระบบเทนฮากได้เร็วขึ้น เพราะการที่ไม่ได้เตะกลางสัปดาห์มันจะมีเวลามีวันในการฝึกซ้อมในการ training มากขึ้นครับ เทนฮากสามารถที่จะฝึกสอนนะครับนะลูกทีมได้มากขึ้นมีเวลามากขึ้นนักเตะก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้นแล้วก็จะส่งผลให้เขาจูนกับระบบได้เร็วขึ้นครับอันนี้สำคัญมากนะถ้าคุณมองในระยะยาว ผมถึงเชียร์ให้แมนยูจบที่8ไปเลย เพื่อระยะยาวครับ ไปทำไมอ่ะ ไปก็ไม่ได้แชมป์อ่ะเข้าใจป่ะอันนี้พูดตรงๆต่อให้เป็นยูโรป้าหรือคอนเฟอเรนซ์ผมก็ไม่รู้แหละนะครับไปเราก็ไม่คงอาจจะได้แชมป์หรือไม่แชมป์ไม่รู้แต่มันอาจจะยากเพราะทีมเรายังไม่พร้อมไปทำไม นะครับผมไม่ต้องไปคิดถึงแชมเปี้ยนลีกหรอกครับเอาแค่ยูโรป้าผมว่าก็ยังไม่พร้อมเหมือนกันนะที่จะไปเอาแชมป์เลยอ่ะมันยากครับ อยู่กับตัวเองก่อนจูนตัวเองก่อนครับ นะแล้วเดี๋ยวพอฤดูกาลแรกเนี่ยฟอร์มทีมกันได้มากพอแล้วเนี่ยบอลฤดูกาลที่2เดี๋ยวค่อยไปลุ้นครับบอลถ้วย นะเดี๋ยวค่อยไปลุ้นเอาบอลถ้วยแต่บอลลีกนี่ก็ยังนะยังห่างอยู่ ผมพูดมองภาพให้ชัดๆนะครับว่า ทำไมเฮ้ยจาน ทำไมเทนฮากลุ้นแชมป์ไม่ได้ฤดูกาลแรกฤดูกาลที่2คุณคิดง่ายๆนะครับ เทนฮากมาคุมกับเราฤดูกาลแรกนักเตะชุดนี้ยังใหม่กับระบบกับเทนฮาก เทนฮากต้องจับนักเตะชุดนี้
จารย์ผมว่าเทนฮากปีหน้ามีโอกาสได้แชมป์อยู่นะถ้าเซ็นสัญญากัปตันซูบาสะกับนักเตะเตี้ยลิ้นยี่
<laughs> ถูกต้องไอ้น้องก็ถูกต้องถ้ามีเตะน้ำเยี่ยได้หมดเลย <laughs> กับสุภาษาเพราะปฏิทาน ปฏิภาณนะครับส่ง75ดวงมาผมนะ นะครับต่อนะครับฉะนั้นเอริค เทนฮากผมบอกว่าทำไมถึงไม่ได้ลุ้นแชมป์ฤดูกาลแรก คุณคิดง่ายๆนะ ลิเวอร์พูลอ่ะเขาวางระบบมา6 ปีแล้วอ่ะ6 ฤดูกาลแล้วอ่ะครับ ลูกทีมเขาเนี่ยได้ในเป๊ะเป๊ะหมดแล้วอ่ะครับคุณดูง่ายๆความห่างชั้นของทีมเรากับทีมของลิเวอร์พูลในวันนั้นเราก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าคลาสมันคนละคลาสนะครับอันนี้พูดแบบกลางๆพูดแบบตรงๆนะครับเรากับเขาเนี่ยห่างกันเยอะมากครับ ห่างกันจริงๆ เพราะทีมที่เราเล่นในระบบของรังนิกเนี่ยไม่ใช่แผนรังนิกไม่ดีแต่เพียงแต่ว่า รังนิกเองมาคุมยังไม่ถึง6 เดือนเลยครับ ความเป๊ะความแม่นในการเล่น game plan ของรังนิกในแท็กติกของรังนิก มันไม่เท่านักเตะของลิเวอร์พูลที่ฟอร์มทีมกับเจนคอปมา6 ปีหรอกครับมันคนละเรื่องอยู่แล้วครับ เข้าใจไหมครับ มันเลยเป็นความห่างฉะนั้นเทนฮากเหมือนกันเพิ่งมาคุมแมนยูเนี่ยคุณจะไปฟัดไปสู้ลิเวอร์พูลเลยได้เลยเนี่ยยากยากมากครับเพราะเทนฮากเพิ่งมาทำจับปูใส่กระด้งอยู่เลย เหมือนกำลังเป็นบอลอนุบาลอยู่อะครับเอาพูดตรงๆเหมือนกำลังเรียนรู้ในระดับอนุบาลระบบเทนฮากอยู่
ผมว่าการที่เทนฮากเข้ามาการเล่นเปลี่ยนไปแน่นอน แต่ทุกอย่างเองจะยังไม่สม่ำเสมอหรอกครับ แต่ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นอย่างคล็อปเอง 3-4 ฤดูกาลครับ
ถูกต้องครับน้องตังปริญญา25ดวงครับผมถูกต้องเลยถูกต้องฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันครับ บอลของแมนยูเนี่ย เทนฮากช่วงแรกเนี่ย มันเหมือนกับเพิ่งเรียนรู้ในระดับอนุบาลนะครับ แต่บอลของเจนคอปเนี่ยเขาระดับมหาลัยแล้วครับ เข้าใจปะ ซิตี้ระดับมหาลัยแล้วครับ เป๊ปกับคอปเนี่ยฟอร์มทีมมา 6-7 ฤดูกาลแล้วอะ เขาระดับมหาลัยแล้วครับเราเพิ่งเป็นเอาง่ายถ้าเป็นเล่นเล่นแล็กนาล็อกนี่เราแม่งยังโนวิดอยู่อะ อย่าคิดไปฝันเปียกว่ากูจะลุ้นแชมป์เนี่ยปีแรกมันไม่ใช่อยู่แล้ว ใครพูดว่าจะลุ้นแชมป์ฤดูกาลแรกฤดูกาลที่2ผมตบปากเลยนะมันไม่ใช่อยู่แล้ว มองความเป็นจริงยิ่งฮะเข้าใจไหมครับฉะนั้น รอก่อนเพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เราจะลุ้นแชมป์มันยังไม่ใช่แน่นอนครับใน2ปีแรกไม่ใช่อยู่แล้ว 100% นะครับ ไม่ใช่แน่นอน นะครับผมอ่ะน้องรอบไงส่ง75ดวงมาผมนะ นะครับผม น้องเอดรัมนะหายไม่ได้ติดตามเลยนะไปไหนมานะครับผมนะ นะฉะนั้นขอนะครับนะเพื่อนๆนะครับทุกๆคนผมไหว้นะครับ เอริค เทนฮากมาคุมทีมใจเย็นๆและเราทำความเข้าใจกับเขา ทำใจกับนักเตะชุดนี้ด้วยนะครับว่า มันเป็นเรื่องใหม่ทั้งหมดมันเป็นการนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดนะครับในฤดูกาลหน้าฉะนั้น ให้เวลาและรอให้เป็นเหมือนเด็กลิเวอร์พูลที่เขารอเจนคอปเขา3ฤดูกาลครับแล้วฤดูกาลที่4เขาได้แชมป์ครับ รอให้ได้แบบเขาขอแค่นั้นนะ ขอให้แม่งพ้นเลขอาถรรพ์ไปให้ได้คือ ผู้จัดการทีมมอยฟานเกามูริโญโอเล่ไม่เคยมีใครคุมถึง3ฤดูกาลนะครับ ไม่เคยมีใครคุมถึงเลย เอาง่ายๆเอาแบบเร็วที่สุดให้เทนฮากผ่าน3ฤดูกาลให้ได้ครับผ่านให้ได้ให้คุมถึง3ฤดูกาลให้ได้ครับแล้วคุณจะได้อย่างนั้น ผ่านให้ได้ รอให้เป็นนะครับผมน้องอาบรัดครับนะฮะนะ พี่เชื่อพี่ได้อาจจะได้มากกว่านั้นถ้ารอนะน้องอาบรัชนะ พี่บ๊อบบี้แมคโครส่ง20บวกมาผมนะ
เอานักเตะอาแจ็คมาใส่ชุดแมนยูนี้ลุ้นแชมป์เลยครับ
มันมีมาอยู่แล้วครับแต่อาจจะไม่ใช่ทุกตัวครับนักเตะแจ็คที่จะมาเนี่ยอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเรื่องหัวข้อที่2กันเลยดีกว่าหัวข้อแรกนี่เราเหลากันมานานมากนะครับนะอ่ะก็ขอให้เด็กผีนะครับสิ่งที่เด็กผีต้องปฏิบัติเนี่ยเทนฮากมาคุมแมนยูเนี่ยรอครับ3ฤดูกาล ไม่ได้แชมป์แน่นอนผมพูดให้ตรงนี้เลย3ฤดูกาลไม่ได้แชมป์ นะครับ แชมป์ลีกเนี่ยไม่ต้องไปคิดครับแต่บอลถ้วยอาจจะได้ลุ้นก็ได้
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชฟแม่โก
นะน้องจิมมี่สงสัยพลาดดวงมากครับนะฮะดังนั้นเนี่ย3ฤดูกาลแรกไม่ต้องไปลุ้นครับแชมป์ยังไม่ได้ครับนะฮะฉะนั้นรอให้เป็นครับเอาให้เลย3ฤดูกาลครับรอให้ได้แล้วถ้ารอได้ เราได้ระบบที่แข็งแกร่งแน่นอนครับเชื่อผม ผมการันตีตรงนี้เลยคือว่าเราจะได้ระบบที่ดีระบบที่แข็งแกร่งเราเล่นมีรูปแบบการเล่นชัดเจนมากๆครับถ้าเรารอ3ฤดูกาลได้ เราจะเห็น ส่วนได้แชมป์ไหมไม่แชมป์ไหมอันนี้อีกเรื่องนึงอันนี้อีกเรื่องนึงเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ระบบเราจะชัดมาก เข้าใจปะ นะครับผมนะฉะนั้นรอ ให้เหมือนเด็กลิเวอร์พูลเขาแค่นั้นแหละครับ อยากได้แบบเขาก็รอให้เหมือนเขาครับแค่นั้นแหละครับแค่นั้นเอง